กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องพรพระบ้านอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ หกสิบหก แล้วนะคะ ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพรด้วย และก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องพรเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้น้องพรจะได้อะไรมาบ้างเนาะ น้องพรขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ที่อุดหนุนน้องพรตั้งแต่คลิปใหม่ๆถึงคลิปปัจจุบันเลยนะคะ น้องพรต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่ เริ่มกันที่องค์แรกเลยนะคะ พี่ๆขา เริ่มกันที่องค์แรกเลยเนาะ องค์แรกก็จะเป็นพระหลวงปู่ศุขนะจ๊ะพี่ๆ พระหลวงปู่ศุขนะจ๊ะ เลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะพี่ๆจ๋า เลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจเนาะ สามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า เลยนะจ๊ะพี่ๆ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ หรือว่าพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์เนาะ สามารถโทรหาน้องพรได้เลย เดี๋ยวน้องพรก็จะแอดไลน์และส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะจ๊ะ เหมือนเดิมอีกเช่นเคยจ้ะ ทางร้านน้องพรมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะพี่ๆ รายการแรกก็จะเป็นนี่นะคะ พระหลวงปู่ศุขเนาะ น้องพรไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะ เลี่ยมเงินเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆ เลี่ยม เลี่ยมเงินเก่าขออภัยค่ะ เป็นพระหลวงปู่ศุขเลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะพี่ๆจ๋า เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบเนาะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ เผื่อว่าภาพไม่ชัดอย่างไรเนาะ รายการที่สองก็จะเป็นพระกิ่งจ้ะพี่ๆจ๋า รายการที่สองก็จะเป็นพระกิ่งจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันเลย ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะจ๊ะพี่ๆ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะ สวยๆกันเลยจ้า เป็นพระกิ่ง แต่น้องพรไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนเนาะ แต่ว่าสวยมากเลยค่ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดชอบนะจ๊ะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ หรือว่าพี่ๆอยากได้พระแบบไหนก็ทักเข้ามาหาน้องพรได้เลยนะ เผื่อบางทีว่าน้องพรได้มา แต่น้องพรก็ยังไม่ได้ทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกัน น้องพรก็จะถ่ายรูปให้พี่ๆได้ชมกันเนาะ แต่ข้างล่างเขียนว่าเฉลิมพลนะจ๊ะพี่ๆ ข้างล่างเขียนว่าเฉลิมพลนะ รายการถัดไปจ้ารายการถัดไปก็จะเป็นงาแกะนะจ๊ะพี่ๆจ๋า งาแกะเก่าเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆ งาแกะเก่าเลี่ยมเงินนะ น้องพรก็ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไร แต่น้องพรคิดว่ามันเก่า น้องพรก็เลยเอามาเนาะ เป็นงานะจ๊ะพี่ๆ ข้างในเป็นงานะจ๊ะ งาแกะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย ราคาไม่แพงนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันนะเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ หรือว่าพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกโอนเนาะก็สามารถสั่งเก็บเงินปลายทางได้เลยนะจ๊ะเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ รายการถัดไปจ้ะพี่ๆรายการถัดไป รายการถัดไปก็จะเป็นพระ ปิดตาเนื้อผงนะจ๊ะน้องพรก็ไม่ทราบที่เหมือนกันว่าเป็นที่ไหนแต่ว่า ได้มาแบบเลี่ยมเงินมาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าเนื้อข้างในสวยมากเลยจ้ะ เนื้อข้างในสวยมากเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังจ้ะ ด้านหลัง ถ้าภาพไม่ชัดก็สามารถขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆโทรเข้ามาหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า เลยนะจ๊ะพี่ๆเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยหรือว่าพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะจ๊ะก็สามารถโทรหาน้องพรได้เลยเดี๋ยวน้องพรก็จะแอดไลน์และส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันอีกสักรอบหนึ่งเนาะเมื่อกี้ไม่ค่อยไม่ชัดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะจ๊ะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อันนี้ก็จะอยู่ในกรอบเนาะ อาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวน้องพรก็จะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ได้นะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวน้องพรก็จะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ได้นะคะพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจเนาะก็จะประมาณนี้รายการถัดไปจ้ะพี่ๆรายการถัดไปก็จะเป็นเครื่องรางเก่าไม่ทราบที่น้องพรไม่รู้ไม่ไม่รู้เรียกว่าอะไรน้องพรขออนุญาตเรียกว่ากระตุดแล้วกันเนาะ ใช่ไหมไม่ใช่ เป็นเครื่องรางเก่านะ เครื่องรางเก่านะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันใกล้ๆเนาะเผื่อมีพี่ๆท่านใดชอบเนาะเนื้อก็จะประมาณนี้เลยนะพี่ๆนะ เก่าเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆเป็นเครื่องรางเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆอันนี้เก่าจริงนะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะราคาแบ่งปันจ้าราคามิตรภาพนะพี่ๆนะ ราคามิตรภาพเลยรายการถัดไปจ้ะพี่ๆจ๋ารายการถัดไป รายการถัดไปเป็น เขี้ยวเสือนะจ๊ะพี่ๆเขี้ยวเสือแกะแต่ทีนี้ว่ามีทั้งหมดห้าตัวเลย น้องพรก็ไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเนาะ ห้าตัวเลยจ้ะ เดี๋ยวมาดูชัดๆใกล้ๆเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะพี่ๆนะเก่าเป็นเขี้ยวเสือแกะนะจ๊ะพี่ๆเขี้ยวเสือแกะเนาะ มีทั้งหมดห้าตัวเลยขี่อยู่ข้างบนสี่ข้างล่างหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านล่างนะจ๊ะพี่ๆอันนี้จะเป็นภาพด้านล่างนะเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะพี่ๆขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยทักหรือว่าโทรเข้ามาได้เลยนะจ๊ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า เลยนะจ๊ะพี่ๆเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพรด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องพรเนาะต่อไปรายการถัดไปจ้ะพี่ๆจ๋ารายการถัดไปเป็น รูปถ่ายเก่านะจ๊ะพี่ๆจ๋ารูปถ่ายเก่าเนาะเดี๋ยวเราดูใกล้ๆว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเหมือนกันน้องพรก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูใกล้ๆกันเลย อ๋อ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ๆรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมเลี่ยมพลาสติกเก่านะจ๊ะพี่ๆจ๋าเลี่ยมพลาสติกเก่าเนาะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมเก่านะจ๊ะพี่ๆเรียบเลี่ยมพลาสติกเก่าเนาะ เก่านะคะพี่ๆเก่าสวยด้วย เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ รายการถัดไปจ้ะพี่จ๋ารายการถัดไปเป็นพระปิดตาพระปิดตาเนื้อสำริดนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพระปิดตาเนื้อสำริดแต่ว่ารู้สึกว่าจะพระปิดตาจะมีอยู่ด้วยกัน สามมุมเนาะน้องพรก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะเผื่อมีพี่ๆสนใจหรือว่าชอบนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะจ๊ะ เนี่ยแบบเป็นแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ เก่าสวยเลยนะจ๊ะเก่าสวยเลยแต่ว่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆเผื่อมีพี่ๆสนใจหรือชอบนะจ๊ะสามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ สามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยจ้า ที่ร้านน้องพรก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่ๆเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยนะจ๊ะ รายการถัดไปจ้ารายการถัดไป นี่จ้ะ เป็นพักพระนาคปกสามสีเนาะเลี่ยมเงิน เลี่ยมเงินเก่าแต่น้องพรไม่ทราบว่าเนื้อข้างในมันเป็นเนื้ออะไรนะจ๊ะพี่ๆจ๋าน้องพรก็ไม่แน่ใจนะว่าข้างในเป็นเนื้ออะไรเนาะแต่ว่าจะเป็นสามสีแบบนี้เลยนะจ๊ะ สีเหมือนเงินทองนาคเลย แต่ว่าน้องพรไม่ทราบว่าเนื้อข้างในเป็นแบบไหนเนาะ เดี๋ยวน้องพรจะส่งให้ดูชัดๆนะจ๊ะพี่จ๋า อันนี้จะเป็นสีทอง อันนี้เป็นสีเงิน และอันนี้จะเป็นสีนาคนะจ๊ะพี่ๆ สามสีเลย น้องพรขออนุญาตเรียกว่าเงินทองนาคแล้วกันเนาะ เป็นสีเนาะ สีเงิน สีทอง สีนาคแล้วกันค่ะพี่ๆ สีเงิน สีทอง สีนาคแล้วกันเนาะ ถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะพี่นะ ทักมาพูดคุยสอบถามได้เลยนะจ๊ะพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะจ๊ะ เผื่อดูดูในรูปนี้แล้วมันไม่ค่อยชัดเนาะ ก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เพื่อประกอบในการตัดสินใจนะจ๊ะ รายการถัดไปจ้ะพี่จ๋า รายการถัดไปก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ งานางกวักละกันเนาะ งาแกะนางกวักจ้ะพี่ๆจ๋า งาแกะนางกวักเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆ งาแกะนางกวักเลี่ยมเงินจ้า อันนี้ก็จะเป็นรูปด้านหน้านะจ๊ะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะ เป็นงานางกวัก เลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆ เป็นงานางกวักเลี่ยมเงิน รายการถัดไปนะจ๊ะพี่ๆ รายการถัดไป รายการถัดไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะจ๊ะพี่ๆจ๋า พระปิดตาเนื้อสำริดเก่าไม่ทราบที่เลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้าเนาะ ก็จะประมาณนี้เลย รายการถัดไปจ้า รายการถัดไป เป็นพระปิดตาเนื้อผง เลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นพระปิดตาเนื้อผงเลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะพี่ๆ นี่นะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ ชัดไหมเอ่ย ถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ ถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เนาะ เดี๋ยวน้องพรขอเปลี่ยน เป็นอันนี้แล้วกัน อ่ะ นี่ชัดแล้ว เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะจ๊ะพี่ๆเก่าไม่ทราบที่แต่ว่าเลี่ยมเงิน เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย รายการต่อไปนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการต่อไปเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเหรียญหล่อโบราณเหรียญหล่อโบราณเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆเหรียญหล่อโบราณเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวน้องพรจะส่งอันนี้ให้อีกรอบนึง เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่ะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นสามสีเนาะ น้องพรขออนุญาตเรียกว่าสีเงิน สีทอง สีหน้า อันนี้จะเป็นสีทอง สีเงิน และสีนาคนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สีสีทอง สีเงิน และสีนาคเนาะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็จะเป็น สีทอง อันนี้ก็จะเป็นสีเงินและ สีนาคนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะ หรือว่าชอบเนาะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ เมื่อกี้มันไม่ชัด เผื่ออันไหนไม่ชัด น้องพรก็จะ ส่องให้พี่ๆดูใหม่เนาะ เนี่ยจ๊ะ สวยเลยค่ะพี่ๆสวยนะ น้องพรว่าสวยเลยล่ะ นี่อันนี้ไม่ค่อยชัด อันนี้จะเป็นด้านหลังนะจ๊ะพี่ๆอันนี้จะเป็นด้านหลังนะจ๊ะ เป็นงาแกะเนาะ น้องพรขออนุญาตวน ให้พี่ๆดูชัดๆดีกว่าเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้เหมือนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ น้องพรอาจจะยังแบบว่าไม่ค่อยเก่งนะพี่ๆนะ มือไม้สั่นบ้างอะไรบ้างเนาะ ต้องขอโทษด้วยพี่ๆด้วยทุกคนด้วยนะคะพี่ๆจ๋า ขอโทษ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะจ๊ะ อย่าเพิ่งรำคาญน้องพรนะ อันนี้ก็จะเป็นพระปิดตานะพี่ๆจ๋า พระปิดตานะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆเนื้อสวยๆแบบนี้เลย เลี่ยมเงินมานะคะพี่ๆนะ เลี่ยมเงินมานะจ๊ะ ถ้าภาพไม่ชัดก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะพี่นะ เนื้อก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็จะประมาณนี้เลยจ้า อ่ะ รูปถ่ายบ้าง รูปถ่ายบ้างนะ นี่เลยนี่ เมื่อกี้มองไม่เห็นอะไรเลย อันนี้เห็นแล้วว่าเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะจ๊ะพี่ๆ น้องพรขออนุญาตส่องบนซ้ำให้พี่ๆได้รับชมกันนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เพราะว่าเมื่อกี้นี้มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ เมื่อกี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะจ๊ะพี่ๆจ๋า อันนี้นะจ๊ะ เป็นเครื่องรางเก่านะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นเครื่องรางเก่าเนาะ สำหรับคลิป อี พี ที่ หกสิบหก ก็จะมีประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่สนใจและชอบสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า เลยนะจ๊ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า เลยนะจ๊ะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลย และสุดท้ายท้ายสุดนี้น้องพรต้องกราบขอบพระคุณนะคะพี่ๆกราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักอุดหนุนแม่ค้าตัวน้อยๆทุกๆคลิปเลยนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับคลิป อี พี ที่ หกสิบหก ก็จะมีประมาณนี้เลยจ้า น้องพรฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเป็นเพื่อนกับน้องพรเนาะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องพรนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ